อ่างขางหน้าฝน ดอยที่หนาวที่สุดมากี่ครั้งก็ประทับใจนะครับ <laughs> น้องๆรอสลอนเลย น้ำป่าไหลข้างทาง ลากชูเนาะอันนี้คือลูกท้อนะ
เจ้า
ข้าวซอยจีนยูนนาน สวัสดีหน้าฝนนะครับ ตอนนี้เราก็จะมุ่งหน้าขึ้นไปดอยอ่างขางนะครับ ซึ่งทางค่อนข้างจะคดเคี้ยวลาดชันนะครับทักทายวันนี้สวัสดีเจ้าค้รับ
สวัสดีเจา วันนี้จะปาขึ้นอ่างขางเส้นฝางเจ้า
ครับ
อ่างขางนี่ไปได้สองเส้นทางเจ้า เส้นฝางกับเส้นที่มาทางเวียงแหงเจ้า
ครับ
ทางนู่นจะผ่านหมู่บ้านอรุโนไทย ทางจะประชันต้องฝั่งนี้เนาะ ถ้าเรามาจากเชียงใหม่แนะนำให้ขึ้นฝั่งนู้นดีกว่าเจ้า
ครับ
แต่ว่าเขาอยู่ฝั่งแล้วเขาขึ้นฝั่งนี้จะชันหน่อย ก็ชำนาญอยู่เพราะว่ามาบ่อยอยู่เจ้านี้บรรยากาศยามบ่ายเนาะหน้าฝนก็จะประมาณนี้เจ้า
เขียวขจีเนาะ
แมน
ก็อากาศจะไม่ร้อนนะครับข้างบนนี้ครับมาเก็บความสดชื่นให้ได้รับชมนะ นี่ โอ้ อ่างขางหน้าฝน โอ้ดู โค้งหักศอก นี่โค้งหักศอก ต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับคุณเอียงก็ขับบนดอยมาบ่อยละ ก็จะรู้วิธีการขึ้นดอย
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นี่มันต้องไปแบบเหยียบสุดไหมค่อยๆแตะแตะแตะขึ้นไปมันจะง่าย
ครับ ครับ
มันจะดันไปเอง
นี่ดูความสูงชันนะครับ ค่อยๆขึ้นไป อือหือ
ฝนตกหรือเปล่าวันนี้ยังมาตั้งแต่ตะวันมาแรงแล้วเนาะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นตกวันทั้งวันทั้งคืน
ครับระหว่างทางก็มาแวะจุดชมวิวนะครับ ก่อนที่จะไปอ่างขางเนาะ
เจอรถโดยสารเจ้าไปที่ฝางบ้าน
โอ้รถโดยสาร
ฝางบ้านคุ้มอ่างขางนะเป็นมีรถขาวตัวรถขาวแคบส้มจุดชมวิวตรงนี้บอกเคยแวะเจ้าลองมาดูฝั่งนี้เนาะ
ครับ โอ้วิวมุมกว้างนะครับ
เคยแวะก่อนบอกเคยเนาะเบียร์
ไม่แน่ใจ
บอกเคยแวะฝั่งนี้เลยมันจะ
ครับ
ขึ้นมาสักพักก็จะขึ้นมาอยู่ซ้ายมือ
ข้างบนนี้เริ่มเย็นแล้วเนาะ
หนาว
อ่างขางนี่เขาบอกว่าเป็นดอยที่หนาวที่สุดในฝางเลยใช่ไหมครับ
แม่นแล้วเจ้า
โอ้โห
เดินตรงเล็กเนอะเดินตรงเล็ก
ครับระวังนะครับ ทางอาจจะชำรุดได้นะครับ
เดินตรงเล็กตรงเล็ก
ครับ
ว้าว
โอ้โห
งามก่อ
ครับ
เสียงน้ำไหลข้างล่างลำห้วยอ่ะ
ครับ
เป็นจุดพักรถจุดหนึ่งนะคะ
ไปเดินทางต่อ
ค่ะเดินทางต่อหาข้าวกินกันเจ้า
ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอะนะ
เราจะแวะ อาจจะแวะบ้านหลวง
มา ชมความสวยงามของดอยที่นี่กันครับ ซ้ายเชียงดาวขวาอ่างขาง
นี่ ถ้าลงไปฝั่งซ้ายจะถนนไม่ค่อยชันแต่
ครับ
จะทะลุเชียงดาว นี่เหรอจุดชมวิว
โอ้ หมอกปกคลุมยอดภูเขา
อืม
เจอร้าน
ผัดไทยเจ้าประจำ
ผัดไทยลูกชิ้นหรือเปล่า
แม
ครับ
น
โซนนี้ลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางนะม่อนสน
เจ้า ซื้อผัดไทยไปนั่งกินชมวิวได้เลย
ครับโอ้ยหอม
แต่ร้านนี่หมอฮูจะเปิดหรือยังเนาะ
โอ้จะซื้อผัดไทยผัดไทยหมดแล้วก็อุดหนุนลูกชิ้นแล้วกัน
มา อ่อนละอ่อนที่บ้านเป็นหลายชุดนะครับ
ครับ
โอ้ผัดไทยหมดนะกินแต่ลูกชิ้นทอดละกัน
ขายดีจริงๆ ครับ
แล้วมีอย่างพ่องคะอันนี้ลูก
มีเหลือซาลาเปาครับ
เหลือซาลาเปาโอ้นะ
โอ้ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้อย่างพ่องเจ้า
มีไส้หมูกับถั่วครับ
ถั่วถั่ว
เอาถั่วแล้วกันครับ
ถั่วสองอัน
ครับผม
ลองท้องก่อน
อืม ลองท้องเนาะ
ก็มีข้าวเหนียวกินกับลูกชิ้นไหมมาดู
ข้าวเหนียวกินกับหมูปิ้งก็มีครับ
อ๋อหมูปิ้งก็มี
อ๋อหมูปิ้งก็มี
หมูปิ้งแหนมไส้อั่วไส้กรอกอีสานครับ อยู่ในกระติกสีชมพูครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคนี่
ว้าว
เอาหมูปิ้งสักหน่อยไหม
อืม ไม่อยากเกลือ อยากกินลูกชิ้นทอด
อ่ะอยากกินลูกชิ้นทอดก็จัดไป เจ้าประจำนะครับพี่อะไรนะชื่อพี่อะไรนะ
มาเลยครับมาเลือกเลย
ลุงป่องครับ
ลุงปองลุงปอง
ลุงปองลุงปองก็รถเร่ขายนี่ก็อยู่ตลอดนะเวลาขึ้นมานะครับ
ใช่
มีลูกชิ้นผัดไทยนะ
ทำอามีไม้กี่บาทห้าบาทนี่มี
ครับช่วงตอนรอลูกชิ้นก็พากันมาเดินชมสวนสนสวยๆบรรยากาศ เย็นๆในวันนี้
หน้าฝนแบบนี้ก็จะมีหมอกกู้ฟูขึ้นมาเลย
ครับ
งามขนาด
พื้นที่ก่อกองไฟโอ้ตรงนี้แจ๋วเลยนะเนี่ยครับอืม
เหมือนจะทำไมก็
น่ามาแคมปิ้งเนาะ
เนาะ ต้องรอหนาว
โอ้โหเย็นนะเนี่ยกี่องศาไม่รู้ครับ
น่าจะสักยี่สิบสี่
อากาศแบบนี้น่าจะประมาณยี่สิบสี่องศานะครับ
อันนี้จะเป็นลานกางเต็นท์มันจะเปิดหน้าหนาว
ครับ
เดือนไหนก็ไปดูในเพจได้แต่หน้าฝนเปิ้ลให้แบบเปิดเสื้อ โอ้แต่สวยมากวิวข้างล่างวิทิพย์
ครับ โอ้วิวมุมกว้างครับมากี่ครั้งก็ประทับใจนะครับ โดยเฉพาะหน้าฝน ด้วยความชุ่มฉ่ำเขียวขจี
มันมีตังเตียวแบบเตียวเจ้า
ครับ อ้าวทำไมพาเดินทางนี้เนี่ย
หน้าฝน กี่องศาเนาะ
ว้าวสดชื่นสดชื่น ครับ อืม
ยี่สิบเอ็ดองศา
ยี่สิบเอ็ดองศา
แมนอันนี้เพิ่งเริ่มต้นนะช่วงบ่าย
ครับ
ถ้าเป็นค่ำๆมากก็เลยรักซิปเจ้า
ยี่สิบเอ็ดองศานะครับนี่
โอ้โห
เย็นๆเลย
วิวดีมาก
ครับ จุดชมวิวม่อนสน
อุทยานแห่งชาติภาค
ครับ
โอ้ดูถนน ถนนที่ขับขึ้นมา
อืม
เส้นทางที่ขับขึ้นมา
ครับ
อืม วิวดีมาก หมอกไหลเนาะ
ได้ซาลาเปาลูกชิ้นละรองท้องกันก่อน นั่งใกล้ๆกับจุด
ป๊าด มันแยกน้ำจิ้มให้ตัวเอง
พื้นที่ก่อกองไฟ
นี่โห จุกๆเลย
ครับ น้องๆเขาแบบวิ่งมาหาเลยเนี่ย แสดงว่าได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นคนให้คนกินก่อนครับ
<laughs>
ให้คนกินก่อน
ครับ
เดี๋ยวนะหูดก่อน หูดน้ำจิ้มหูด ขอโทษ
โอ้น้องๆ <laughs> น้องๆรอสลอนเลย
มั่นใจว่าได้กินแน่นอนอ่ะ
ครับ
โอ้น้ำจิ้มแกนใหญ่
อืม
อืมอืม
ครับ
อืม อืม
อ่ะ ได้กินคนละชิ้นสองชิ้นพอแล้วหนู
พอแล้วนะจ๊ะนี่กินหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ กินไหม เอากินอยู่
โอ้หิวข้าวรอ
อ่ะ กินอยู่ แบ่งให้น้องๆนะครับ
โอ้
<laughs>
เอาเปาลำขนาด
ครับ
อืม นุ่มอร่อยมาก
ครับ
หมายังกินเลยอ่ะ
ใช่ รองท้องเสร็จเรียบร้อยก็จะแวะมาหมู่บ้านหลวงนะครับ สังเกตหน้าบ้านของชาวบ้านจะมีไหเรียงเป็น
นี่
หลายชั้นเลย
แถวนี้เป็นดองบ๊วยเจ้าผลไม้แปรรูปเนาะ ไข่
นี่ไหเปล่า
แล้วก็จะปลูกผักไว้ข้างบ้านเลย ผักสวนครัวเนาะ
น้ำป่าไหลข้างทาง น้ำตกเล็กๆ
อุดมสมบูรณ์เนาะ
ที่นี่รวมชาติพันธุ์นะครับ
อ่า จีนยูนานเนาะ ชาวไทยเนาะ
จีนยูนานไต
แต่มีบ้านสำหรับจีนยูนานกับชาวไทยนะ
มีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางนะครับ อ๋อ ส้มตำหรือเปล่านะ
ส้มตำก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ ก๋วยเตี๋ยว
เปิดใหม่แน่นอน จะมีอยู่ร้านหนึ่งนะที่เราเคยมากินแถวแถวโรงเรียนจีนนะเนาะ เปิดหรือเปล่า นี่นี่มันจะเป็นตีล่างพักนะไปที่
ครับ อ๋อกำลังล้างรถ
ล้างรถ ตรงนี้เป็นน้ำที่ใช้รวมกันนะ
<laughs> ครับ
บ้านหลวงนี่มีวิวหลายมุมนะคะนี่ฝั่งนี้ก็จะเห็นอีกมุมนึงเนาะ มีอะไรอย่างกินพ้องเนาะสุดโรงเรียนนะจะมีร้าน น่าจะปิดนะจ๊ะร้านข้าว
ร้านค้าส่วนใหญ่วันนี้ปิดนะครับ
วันอาทิตย์พักผ่อน
เมื่อกี้โชคดีรองท้องด้วยลูกชิ้นกับซาลาเปานะ
งาน แต่ทำร้านประจำนะไปที่ร้านหนึ่งอร่อยมากเป็นเหมือนโรงสีข้าวอ่ะ
โรงงานในอดีตนะครับ
โรงงานในอดีตเนาะแล้วเขาเพิ่งปิดไปแล้ว เป็นยังไงดื้อนะ
โรงงานหมักนะครับ ชาวบ้านก็กำลังล้างผักครับ รากชูหรือเปล่า
โอ้
ล้างผักนะครับ
ขาว เป็นข้าวเลย
ล้างรากชู <laughs> สวัสดีครับ
โอ้เป็นดินหมดเลยเนาะ
<laughs>
ล้างจนขาวเลยเนาะ นี่
รากชูเนาะ รากชูครับ เอกลักษณ์บ้านเขาจะไม่มีเสานะครับ
อืมติดเองเนาะ
ปลูกติดดิน
บางหลังเนาะที่จะเป็นโบราณอยู่
ฟากไม้ไผ่ ก็ยังมีเห็นในปัจจุบัน
โอ้คลาสสิกขนาด
ดั้งเดิมเนาะ
โบราณดั้งเดิมอยู่ โอ้มันทำอย่างกันกินข้าว
ครับช่วงนี้ก็จะปล่อยล่อออกมากินหญ้านะครับ เลี้ยงแบบปล่อย
ล่อ
ล่อนี่ก็คือเอาไว้ขนของขนสินค้านะครับ
ขนของขนผลไม้ข้ามดอยเนี่ยมันมีแหง แรงดี ระวังไฟดูดนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อน เป็นช่วงหัวหิมะ นี่หน้าหนาว
ยังไงมัสยิด เอาอักษร หาข้าวกินเนาะ
เอา
ก่อนหาร้านกินก็เห็นชาวบ้านกำลังล้างอะไรสักอย่างหนึ่ง
กำลังแกะผลไม้ชนิดหนึ่งน่าจะเป็นบ๊วยนะคุณเบียร์เหมือนดอง
ครับ ดองบวยหรือเปล่า
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ยังไง
นี่ผลไม้เบื้องหนาว
ผลไม้เมืองหนาว
ดอยอ่างขางโอ้นี่ไง
โอ
สวัส้ดีค่ะ
แช่หลายอย่างเลยสวัสดีครับ
ค่ะ
มาแอลไนเนอร์
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
อ๋อมาแอลมาแรกมาแรกมาแรก
เจ้ามันขายอยู่หน้าบ้านเลย
<laughs> โอ้ขายหลายอย่างเลยเนาะ
นี่มาดูดู
อ่ะขอดูหน่อยครับ
โอ้
เนี่ย เป็นเจ้า
อันนี้ทำแช่อิ่มเองหมดเลยกะ
ลูกไหน
เจ้า
คะ โอ้มีอย่างห้องเอ่ย ลูกไหน
นี่ลูกไหน
ครับ
อันนี้ลูกเชอรี่
เชอรี่
ลูกเชอรี่
อ่า อันนี้ท้อ
อันนี้
ท้อท้อกับบวยนี่คล้ายๆกันเนาะ
ท้อครับ
อันนี้บ๊วย
อ๋อ
เชอิม
อ๋อบวยเป็นแบบนี้
อ่า
ท้อเราถูกแล้วที่เราเห็นเพื่อนทำคือลูกท้อ
อ่า
ครับ
เจ้า
อ๋อ
ที่ผ่า
โอ้
ถูกแล้วค่
เจ้า
แช่อิ่มหลายอย่าง
อัน
ะ
เลย
นั้นเสื่อม
ครับ
อ่ากิโลร้อย
อ๋อข้างหลังนี่แบบ
ส้ม
สี่สิบ
เชื่อม
เชื่อม
แบบเสื่อมกิโลร้อยสี่สิบ
โอ
ครับอ๋อ้
อ่าอันนี้อบแห้งอ่ะ
ไป
อ่ะมาดูฝั่งนี้หน่อยขออนุญาตดูนิดนึงนะ
ไปดูไปดูเปิ่น ขออนุญาตนะ
อันนี้มันมา
ครับ
เจ้า
ขายละ
อ่ามาแอลพอหน่อยวิถี
อ่าต่อ
อันนี้คือลูกท้อหรือเปล่า
บ้านเฮา
ลูกท้อ
อ่าท้อ
ท้อ
ลูกท้อป่าลูกท้อป่าเนี่ย
อันนี้คือลูกท้อนะ ลูกท้อป่า
เออลูกท้อป่า
อันนี้ทำอะไรคะ
ต้องผ่าผ่าว่าไปใส่
ไปลอง
ดอง
ใส่ไปไปลองใส่ยาใส่น้ำตาลสาร
เปรี้ยวหวาน
อ๋อไปดองเป็นเหล้า
ออกไปดองต่อ
ไปลอง
บ๊วยเออ
ครับ
ต่อ
เหล้าท้อกะ
อืมเออเออ
อืม
มาใช่
อ่ะ
ลอง ลองเปรี้ยวหวาน
อ๋อ
ดองเปรี้ยวหวานครับ
อ่า
ดองเปรี้ยวหวานเออนึกว่าใครอยู่ข้างหลัง
<laughs> ครับ
อืม
คนที่ผ่านกิโลสามบาท
ก็เป็นธุรกิจครัวเรือนนะครับกำลัง
ร้อยกิโลก็สามร้อยคนที่ผ่านเสียไหม
ดองลูกท้ออ่ะ
โอ้ดี
ผ่าครึ่งแล้วก็เอาไปดองต่อ
มารับจ้าง มารับจ้างพาท้อดิก้าอ่ะที่โลกี่บาทเหรอ
อืม
สามบาท
โลละสามบาท
โลละสามบาทอ๋อ
ดู หวานเมล็ดออกเลยนะ
ครับ
แบบนี้อันนี้คือพร้อมจำหน่ายหรือว่าต้องเอาไปดองหนึ่งรอบคะ
ผ่าไปดอง
ต้องไปลองทำรอบ
อ๋อ
ดองอีกรอบนึง
ดองเสร็จแล้วมากี่วันเราถึงมาคว้านเจ้า
มาหูนู่น
อ๋อมีขั้นตอนของเปิ้ล
ครับ
ในเกือบสองเดือนละได้มา
<laughs>
อืมสองเดือนเราเอาไปดองเสร็จแล้วก็พร้อมจำหน่ายอีกรอบเนาะ
อืม ครับ
ข้างในก็จะเป็นถัง ดองลูกท้อนี่เองโอเคบรรยากาศ
ครับ อ่ะ
ไปเดี๋ยวไปหาอย่างกินข้าวตังบน
ครับ
<laughs> มีร้านข้าวอยู่เนาะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
มีต่อมีร้านก๋วยเตี๋ยวข้างล่าง
เจ้า อ๋อข้างล่างก็มี
อาหารตามสั่งกันเลยไปหน่อย
เลยไปแห่งน้อยร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่ะมาเจอร้านท้องถิ่นครับร้านอาลีนะครับเป็นข้าวซอยยูนนานกับอาหารตามสั่ง ร้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหร้านอาลี ร้านเล็กๆซอยเล็กๆนะครับต้องดูดีๆหน่อย
ก็มี
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
<laughs> ครับขอดูหน่อย
มีข้าวซอย มีข้าวมันไก่
โอ้มันโทเหรอ
ซาลาเปามันถู เอาข้าวมันไก่ก่อนเพราะว่าข้าวซอย
ครับ อ่ะเดี๋ยวดูก่อนครับ เก็บก่อน อ๋อร้านเปิดนานแล้วแต่มาไม่เจอนะครับ
มาไม่เคยเจอ
ตรงนี้ย้ายมาถ้าเดือนกุมภานี้ได้สี่ปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ธรรมดาเปิดอยู่ตรงนั้นนะคะ
อืม
ว่าละ
ข้างๆสุเหร่า
อ๋อย้ายมาเพิ่งย้ายมาแต่ว่าเปิดหลายปีแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ ร้านเดียวกันแน่ก็ที่เราไปกินน่ะสุเหร่าน่ะ
ข้าวมันไก่มาก่อนแล้วนะครับ
น่ากินขนาด
ครับ
ชิมดูน้ำซุปฮ้อนๆจิ้มก่อนละเนอะจิ้มของ
อ่าน้ำซุปมาแล้ว
Beerทริปก่อน
ครับ โอ้ข้าวซอยยูนนานนะ
อังกฤษ เจ้า
ข้าวซอยจีนยูนนาน ครับ
อืมจะคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วมันจะมีแบบ น้ำซอสนี่แบบนี้เลยเส้นเล็กๆเลยค่ะ
อ๋อครับ
แตกต่างจากบ้านเราเนาะข้าวซอยเหนือจะเป็นน้ำกะทิเนาะ
มีเครื่องเคียงด้วย
ว้าวอะอย่างรากชู
รากชูโอ้
น่ากินน่ากิน
ครับ
ต้องลองต้องลอง
ครับ อ่ะปรุงเข้าไป
อือหือปรุงเรียบร้อยเจ้าเพิ่มซีอิ๊วดำ
ครับ
มะนาวน้ำตาลพริกนิดหน่อย รสชาติจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำใสบ้านเฮาแต่จะมีความหอมของเนี่ย พริกแกง อืม อร่อย เส้นนุ่มๆเลย อืม เส้นนุ่มมาก
ครับ
อืม
นี่มีน้ำชาไว้เนาะน้ำชาร้อนๆเนี่ย
เจ้า รากชูอะ
ครับกินเป็นเครื่องเคียง
กะหล่ำกะหล่ำ อืมผักดอง ผักดองเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อย เส้นนุ่ม อืม เติมพลังก่อนเดี๋ยวพาไปกินกาแฟร้านลับ
อ่ะเดี๋ยวจะมาหากินกาแฟกัน
พาไปกินกาแฟร้านลับบ้านหลวงเจ้า
ครับ
บนดอยอ่างขางเลยนี่ระหว่างทางก็ชาวบ้านไปก็อยู่กันแบบนี้เลยเนาะ
อยู่กันบนดอย
กันนะ
ครับติดติดบ้านก็จะหลังเล็กๆติดติดกันนะครับ
ดอยโซนข้างหลังเราเคยไปแว้นมาแล้วนะไปที่ข้างบนว่ะชายแดนอ่ะ
ข้างบนนู่นนี่คืออ่าเป็นชายแดนแล้วก็ปลูกบัวหิมะเนาะ
ผัก อืมปลูกผัก
ปลูกผักต่าง
หน้าหนาวอ่ะก็จะทำก็จะขนบัวหิมะขึ้นลงขึ้นลงแต่ช่วงนี้หน้าฝนก็จะเงียบเงียบเงาเงาหน่อยนะ
ๆมอไซค์ก็จะขนของกันเป็นว่าเล่นเลย
ยอดไซโยเต้ ปลูกแบบนี้เลยมะละหวาน แต่บอกว่าร้านเปิดหรือเปล่ารอดูรอดู อืม มาเลยจ้าเด็ก ขี่รถ บ้านหลังนี้คลาสสิกนะเนี่ย
ครับ
ช่างรถมอเตอร์ไซค์ว่ะ ทางเรียน บ้านหลวง
ร้านเปิดไม่นอนรู้อีกที
เปิดหรือเปล่า
ร้านค่อนข้างจะลึกลับหน่อย โอ้สาวๆไปสวนกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
ครับ
เออขาวน้อง
ได้ข่าวว่า
ปิดจ้า
ปิดนะครับโอ้โหเสียดายมากๆเลย
โอ้ทำไมได้มีโรงเรียนเนาะสวย
ครับโอ้เสียดายครับ อ่ะไม่เป็นไรก็ได้กินอาหารท้องถิ่นอยู่เนาะ
เดี๋ยวพาไปกินที่อื่นดีกว่าเนาะมีหลายจุดอยู่เจ้าบนดอยอ่างขางร้านเปิดใหม่เนาะ
ได้ได้ ครับ
เรากลับรถก่อน
อ่ะแวะหาของหวานกินร้านเปิดใหม่หรือเปล่า
แมน
ครับ
กินน้ำชาเขียวสักแก้ว
ครับ
โอ้มันยังขายของอยู่นะ
มีร้านขายของชำอยู่ตรงนี้
จ้ะ แล้วก็ร้าน
แล้วก็มีคาเฟ่
โอ้บอกเคยมาได้ได
ชื่ออะไรเอ่ย
อ่างขางบ้านสวนคาเฟ่
ครับ
โอ้ข้างหลังจะมาช่วงที่หน้าหายไปก็จะมีลานกางเต็นท์
ครับ
สวัสดีจ้า
ดีครับ
โอ้
โอ้
เอาอะไรดี
เอาเลยดีเนาะครับ
เอาชาเขียวเย็น
ดีครับ
หวานน้อย
ครับ
เมนู